เฮ้ย กดเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งปิดนะ เพราะนี่คือดวงลัคนาราศีกุมภ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้บอกเลย มีทั้งเฮง ทั้งเหวอ เอ้า กดไลค์ก่อนฟัง เดี๋ยวพลาด <laughs> ภาพรวม ดาวราหูตอนนี้โคจรเป็นเกษตร ภาษาบ้านๆคือ ช่วงนี้ชาวกุมภ์เจ้าหัวแข็งขึ้น คือถ้าใครบอกซ้ายเราก็จะเดินขวา ถ้าใครบอกกินส้มตำเราก็บอกกินชาบูสิวะ <laughs> แต่ก็อย่าห่วงนะ ความหัวแข็งนี้มันช่วยให้ตัดสินใจเด็ดขาด ใช่คือใช่ ไม่คือไม่ ไม่มีโลเล แต่ดาวเสาร์ถอยหลังมาทับลัคนา โอ้โห ระวังเรื่องไม่คาดฝัน ทั้งดีทั้งร้ายมาแบบแพ็คคู่เลยครับ ความรัก เอา ใครมีแฟน เดือนนี้ระวังนะครับ แฟนอาจงอนเก่ง เจ็บป่วยง่าย หรือมีดราม่าเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแตกหัก ส่วนใครโสด บอกเลย โสดต่อไปจ้า <laughs> อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ เพราะดาวอาทิตย์ตกภพมรณะ ความรักตอนนี้ก็เหมือนอาหารแช่แข็ง กินได้แต่ไม่อร่อย การเงิน พูดตรงๆเลย กันยานี้เงินมาไว แต่ก็ไหลไว เก็บเงินไม่อยู่จริงๆครับพี่น้อง เหมือนกระเป๋ามีรู ใส่เท่าไหร่ก็รั่วหมด แต่หลัง สิบเอ็ด กันยารายได้เริ่มดีขึ้น แล้วถ้ารอไปถึงตุลาคมนะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่เลยครับ เอาเตรียมเปิดบัญชีรอไว้ก่อน <laughs> การงาน งานช่วงต้นเดือนบอกเลย อุปสรรคเยอะเหนื่อยหน่อย แต่หลัง สิบสอง กันยาเป็นต้นไป ดาวอังคารย้าย การงานเริ่มมีแววเลื่อนขั้น โยกย้าย หรือมีคนอุปถัมภ์ ใครหางานใหม่ไปสัมภาษณ์หลัง สิบสอง กันยาจะ work กว่า แต่ถ้าอยากเริ่มงานจริงๆ ให้รอหลัง สิบเอ็ด ตุลาคมไปเลย จะปังสุด สุขภาพ อันนี้เตือนจริงๆเลยนะครับ เดือนนี้ต้องระวังอุบัติเหตุเป็นพิเศษ ทั้งรถชน น้ำร้อนลวก หรือแม้แต่กระแทกเสาไฟเวลาเดินเล่นมือถือ <laughs> ใครขับรถระวังอย่าใจร้อน เสริมดวงง่ายๆ ไปปล่อยปลา ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ อุ๊ย ได้ทั้งบุญ ทั้งแก้เคล็ด ใครชาวกุมภ์อยากดวงดี ลองปลูกพลูด่าง หรือใส่ใบสักไว้ในบ้านนะครับ ช่วยเสริมการเงินให้มั่นคง แถมถ่ายรูปอัพลง TikTok ได้ด้วย <laughs> หรือจะใส่เสื้อสีฟ้าน้ำเงินในวันจันทร์ ช่วยเรียกทรัพย์ เรียกพลังงานดีๆ เข้าเพียบ สรุปเลย กันยายนนี้ชาวกุมภ์ ต้นเดือนเจออุปสรรคบ้าง แต่ปลายเดือนสดใส การงานการเงินดีขึ้น ความรักค่อยว่ากันเดือนหน้า เสริมดวงด้วยการปล่อยปลา บริจาคเลือดบ้าง ชีวิตจะเบาขึ้นตันตาเห็น เอาฟังก็ดี ขำก็ดี กดแชร์ให้เพื่อนกลุ่มด้วยสิครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้ว่าดวงตัวเองเดือนนี้ เฮงหรือเหวอ <laughs> เจอกันคลิปหน้าช่องเก่งมูตะลูครับ กดติดตามช่องเก่งมูตะลูไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดทั้งดวง ทั้งมุก ทั้งมู เพราะดวงดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีฮาด้วย